ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดหนองคาย ได้ดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไม้ดอกไม้ประดับ ส่งเสริมการผลิตไม้ดอกไม้ประดับให้มีความหลากหลาย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อรวบรวมพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับให้มีความหลากหลายและเป็นพืชเศรษฐกิจในพื้นที่รับผิดชอบ สอง ศึกษาวิเคราะห์ชนิดพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับในแปลงเพื่อประเมินการดูแลพันธุ์เดิมหรือพันธุ์ใหม่ สาม เพื่อจัดทำแปลงรวบรวมพันธุ์และทดสอบความเหมาะสมกับพื้นที่ สี่ เพื่อกระจายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับในพื้นที่จังหวัดนครพนมบึงกาฬสกลนครและหนองคาย โดยได้ดำเนินการสองกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมรวบรวมพันธุ์ดีพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับเศรษฐกิจในพื้นที่โดยแยกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง ประเภทไม้ดอกได้ดำเนินการดังนี้ จัดทำแปลงเพื่อศึกษาการปลูกเบญจมาศ จัดทำต้นพันธุ์เบญจมาศ จัดทำแปลงต้นพันธุ์คัตเตอร์ จัดทำแปลงต้นพันธุ์มาการเร็ต จัดทำแปลงดาวเรืองเพื่อศึกษาการปลูกการดูแลรักษาและการจำหน่าย ผลิตเมล็ดพันธุ์ไม้ดอกได้แก่ เมล็ดพันธุ์ดาวเรืองฝรั่งเศส เมล็ดพันธุ์คอสมอส เมล็ดพันธุ์บานชื่น สอง ประเภทไม้ประดับได้ดำเนินการดังนี้ รวบรวมพันธุ์คล้า รวบรวมพันธุ์เฟิร์น รวบรวมพันธุ์เตยด่าง สอง กิจกรรมขยายและกระจายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับในพื้นที่โดยได้ดำเนินการลงพื้นที่ที่รับผิดชอบเพื่อศึกษาศักยภาพของกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับและสนับสนุนพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับแก่กลุ่มในพื้นที่รับผิดชอบได้แก่ หนึ่ง กลุ่มผู้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับคลองเจริญอำเภอนาแก จังหวัดนครพนม สอง กลุ่มผู้ผลิตไม้ดอกไม้ประดับอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร สาม กลุ่มผู้ผลิตไม้ดอกไม้ประดับปรารถนาดีอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ สี่ กลุ่มผู้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน หนึ่ง การผลิตต้นพันธุ์เบญจมาศยังขาดโรงเรือนที่เหมาะสมในการเพาะเลี้ยง สอง สภาพอากาศที่ร้อนขึ้นทำให้การดูแลรักษาต้นพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ สาม ขาดอุปกรณ์ในการคัดเม็ดพันธุ์ไม้ดอกและการเก็บรักษาให้ตรงหลักวิชาการ สี่ พบศัตรูพืชเข้าทำลายจำนวนมาก ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรมีอุปกรณ์ในการคัดแยกเมล็ดพันธุ์และตู้เย็นเพื่อเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ สอง ในสภาพอากาศที่ร้อนควรหาวัสดุเพื่อพรางแสง สาม ควรสำรวจแปลงทุกวัน เราจะเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรแบบครบวงจรในเขตลุ่มน้ำโขงอีสานตอนบน